หวัดดีจ้าเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ลุงเต้มีนิทานสนุกสนุกเกี่ยวกับสัตว์โลกเหนือจินตนาการมาเล่าให้ฟัง อยากฟังกันไหมเอ่ย เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปผจญภัยด้วยกันเลย ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ มีกระต่ายน้อยชื่อปุยปุย เจ้าปุยปุยเป็นกระต่ายที่ขี้สงสัยและชอบผจญภัยมาก วันหนึ่ง ปุยปุยได้กลิ่นหอมหวานลอยมาจากท้ายป่า เช้าวันหนึ่ง ปุยปุยกระโดดออกจากบ้าน แล้วตามกลิ่นหอมนั้นไปเรื่อยๆ จนไปเจอกับเห็ดวิเศษสีรุ้งที่เรืองแสงได้ ปุยปุยอยากรู้ว่าเห็ดนี้กินได้ไหมนะ แต่ก็กลัวว่าจะเป็นอันตราย ปุยปุยจึงตัดสินใจไปถามคุณเต่าที่แก่ที่สุดในป่า คุณเต่าบอกว่าเห็ดนี้กินได้ แต่ต้องกินด้วยความระมัดระวัง เพราะมันจะทำให้เรามองเห็นสัตว์วิเศษที่ซ่อนอยู่ในป่าได้ ปุยปุยกินเห็ดวิเศษเข้าไปนิดเดียว ทันใดนั้นเอง รอบตัวปุยปุยก็ปรากฏสัตว์ประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ทั้งมังกรน้อยขี้เล่น ยูนิคอร์นใจดี และนกฟีนิกซ์ที่สวยงาม ปุยปุยได้เล่นสนุกและผูกมิตรกับสัตว์วิเศษเหล่านั้นอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ และการช่วยเหลือผู้อื่น จะนำมาซึ่งความสุขและความสนุกสนาน แล้วเด็กๆล่ะ กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆ หรือยังจ๊ะ ถ้าชอบนิทานของลุงเต้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย